เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนมองหาใครบางคนมาฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะ
สวัสดีค่ะมาพบกับพี่มุกอีกครั้งในรายการหนูรู้กู้โลกค่ะ ในช่วงนี้นะคะฤดูกาลก็เปลี่ยนแปลงบ่อยอากาศยังเปลี่ยนแปลงอีกต่างหากบางวันก็ร้อนบางวันก็หนาวแล้วมีบางวันนะคะฝนตกอีกต่างหากค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะมีผู้ป่วยเป็นจำนวนมากนะคะหนึ่งในนั้นก็คือโรคหวัดค่ะ โรคหวัดนั้นเกิดขึ้นในมนุษย์ทุกคนทั่วไปโดยเฉพาะในเด็กค่ะ ในเด็กนั้นจะมีภูมิต้านทานน้อยกว่าผู้ใหญ่จึงเป็นหวัดได้ง่ายค่ะ ในวันนี้นะคะเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าโรคหวัดนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วเราจะมีวิธีการป้องกันกับโรคหวัดนั้นอย่างไรค่ะ
โอ๊ยน้ำมูกไหลแสบจมูกจังเลยอ่ะ
นั่นไงคะเป็นอีกคนแล้ว
หนูเป็นอะไรเหรอคะพี่มุก
อาการนี้เขาเรียกว่าหวัดจ้ะและรู้ไหมว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
อืม หวัดเกิดจากการที่เราตากฝนแต่เอ๊ะเมื่อวานหนูไม่ได้ตากฝนนะคะแค่ไปเล่นกับเพื่อนเอง
ใช่แล้วจ้ะการที่เราไปตากฝนใช่ไหมจ๊ะอาจจะทำให้โพรงจมูกของเราชื้นหรือไม่ก็ไปสัมผัสกับคนที่เป็นหวัดอยู่แล้วเช่นการไอการจามค่ะ
อ๋อ
อะไรเนี่ย นี่ตุ๊กตาใหม่ของฉันน่ารักไหมเอายังยังยังแม่เพิ่งซื้อให้
อุ้ยน่ารักจังเลยอะขอเล่นหน่อย
เดี๋ยวก่อน
หรอ
เดี๋ยวกลับบ้านจะเอาให้เล่นนะ
มันชื่อน้องอะไรอะ
แม่น่ะสิไม่รู้เหมือนกันเลยจะตั้งว่าอะไร
อืมชื่ออะไรดีนะ
ตั้งให้หน่อย
นี่มันมีโบชื่อโบวี่ดีไหม
บอวี่น่ารักจังเลย ชอบชอบเราชอบชื่อนี้
อืม
ฮัชชิว
อ้าวไม่สบายเหรอ
เปล่าเขาแค่จำเฉยๆโอ้ห้าโมงแล้วเมื่อไหร่แม่จะมารับเนี่ย
อืม พ่อเราก็ยังไม่มารับเลยอ่ะ
งั้นฉันจะอยู่เป็นเพื่อนเธอจนกว่าพ่อเธอจะมารับนะ
ใช่ถ้าถ้าเธอกลับแล้วเธอเอาให้เราใช่ไหม
เดี๋ยวจะให้ยืมเล่นก่อนวันหนึ่ง
โอเค
แม่ไม่มาสักที
อืมนั่นน่ะสิพ่อ
ดีน่าแม่มารับแล้วลูก
แม่เรามารับแล้วเรากลับบ้านก่อนนะอ่ะให้ยืมเล่นหนึ่งวัน
จ้า ขอบใจนะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ต้องเป็นที่เมื่อวานหนูไปเล่นกับเพื่อนที่ติดหวัดแน่เลยค่ะ
งั้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าหวัดนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ
เมื่อเราสัมผัสเชื้อโรคหวัด หรือเล่นกับผู้ที่เป็นหวัด แล้วมาป้ายหน้า ป้ายตา เข้าจมูก ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเป็นหวัด เมื่อเชื้อไวรัสเข้าไปในโพรงจมูก แล้วมันจะแบ่งตัวเป็นจำนวนมาก อาศัยอยู่ภายในโพรงจมูกของคนเรา ร่างกายของเรา จึงสร้างภูมิต้านทานมาต่อสู้กับเชื้อไวรัสให้กับเรา แล้วเราจะไม่เป็นหวัด แต่ถ้าแอนติบอดีหรือภูมิต้านทานสู้ไม่ได้ เราก็จะป่วย การที่ภูมิต้านทานหรือแอนติบอดีต่อสู้กับไวรัส เราจะเป็นไข้และมีน้ำมูกไหล แต่บางคนเมื่อเป็นหวัดแล้วมีน้ำมูกสีเขียวนั้น ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะมันคือซากเชื้อไวรัสและแอนติบอดีที่ตายแล้วนั่นเองค่ะ
แล้วหนูจะมีวิธีปฏิบัติตัวยังไงคะพี่มุก
วิธีปฏิบัติตัวช่างแสนง่ายดายค่ะ น้องก็แค่ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำให้มากๆ ออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ แล้วก็ผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง แล้วก็มีรสเปรี้ยว เช่น ฝรั่ง สับปะรดค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเวลาไอห้ามใช้มือปิดปากนะจ๊ะ เพราะว่าเรามันจะทำให้เชื้อโรคเนี่ยแพร่ไปสู่คนอื่นได้เวลาที่เราไปสัมผัสคนอื่น เวลาไอหรือจามให้เราไอที่ซอกแขนอย่างนี้ฮัด หรือไม่ก็ดึงเสื้อขึ้นมาฮัดชิวอย่างนี้นะจ๊ะ
อืมค่ะ
ก็จะได้ไม่เป็นการแพร่กระจายเชื้อโรคไปสู่คนอื่นค่ะ
ค่ะหนูจะปฏิบัติตัวอย่างดีจะได้ไม่มีไวรัสเข้ามาจะได้ไม่ต้องเป็นหวัดอีกค่ะ
ดีมากค่ะ
น้องจีมาเล่นกันเถอะน้องจี
ไม่เอา ไปก่อนนะคะไปล้างมือก่อน
ดีมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ไข้หวัดเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ ที่ทุกคนสามารถเป็นได้ ไข้หวัดนั้นจะไม่มียารักษาหายนะคะ แต่ว่าเราจะรักษาไปตามอาการที่เป็นค่ะ ไข้หวัดนั้นเมื่อเราเป็นแล้วอย่าลืมล้างมือบ่อยๆ รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ สำหรับวันนี้รายการหนูรู้กู้โลกกับพี่มุกลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากความคิดถึงกลับไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมา อย่าลืมว่ามีคนห่วงใย